สีเทาโซนิกใหม่นะครับหล่อและก็แจ่มมากๆเลยนะครับผมไปดูรอบคันกัน สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเกม Honda นะครับผมวันนี้เกมจะพาไปดูเจ้า HONDA Jazz นะครับรุ่นอมตะของเราที่ฆ่าไม่ตายนะครับผมวันนี้เขาเปิดตัวสีใหม่แล้วนะครับเป็นสีเทาโซนิกด้านหลังเลยนะครับตัวนั้นเป็นตัวนี้นะฮะเป็นตัว S นะครับตัว S ก็จะเป็นล้อกระทะฝาครอบนะครับผมแต่ว่าสีนี้นะฮะมีจนถึงตัว S เลยนะครับผมใครที่สนใจ ทักมาสอบถามเกมได้เลยนะครับเดี๋ยวเกมพาไปชมรอบคันกันนะครับผม นี่ก็คือสีเทาโซนิกนะครับผมนี่ตามสีตรงกล้องมากเลยนะครับผม นะฮะ Honda Jazz ฆ่าไม่ตายนะครับผมยังอยู่นะครับยังสวยอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับผมแล้วก็มาสีใหม่ด้วยนะเป็นสีเทาโซนิกนะครับผมใครที่ชอบแจ๊สอยู่แล้ว แล้วก็อยากได้สีนี้ มาตั้งแต่ Civic แล้วแต่อยากได้แบบ คันเล็กๆแบบแจ๊สนะครับผมก็จัดได้เลยนะฮะนี่เลย มีตั้งแต่ตัว RS จนถึงตัว S เลยนะครับผม แต่คันนี้เป็นตัว S นะครับผม หล่อมาก เดี๋ยวเราไปดูสีรอบๆคันกัน สีสวยจริงๆนะครับ สีนี้นะฮะยิ่งตัวจริงนี่คือสวยมากนะครับผม สีเทาโซนิก นะครับผม ซื้อกับเกมนะครับของแถมทุกอย่างจัดเต็มแน่นอนนะครับ ส่วนลดจัดไปเลยนะครับสัปดาห์ให้ 40,000 บาทเลยตัวนี้นะครับ ถ้าใครอยากดาวน์ต่ำนะครับ ผมก็สามารถดาวน์ต่ำได้นะครับ ดาวน์ไม่ถึง 40,000 เลยนะครับผมตัวนี้ก็ใช้เงินไม่ถึง 40,000 รับรถได้เลยนะฮะ ผ่อนไม่แพงด้วยนะครับ HONDA Jazz นะครับหล่อๆเลย โอเค เดี๋ยวเราชมภายในนิดนึง ประมาณนี้นะครับผมตัวถ้าเป็นตัวนี้นะครับ ใครที่สนใจทักเข้ามาสอบถามได้นะครับผม ราคาไม่แพงรถก็สวยนะครับ เกมยินดีให้บริการทุกคนเลยนะครับผม
You know we met for a reason.